แจ้งข่าวด่วนจากทางธนาคารออมสินค่ะคุณผู้ชมใครที่เป็นลูกหนี้ของทางธนาคารออมสินที่ผ่อนไม่ไหวทั้งหมดนะคะ ฟังด่วนเลยค่ะ ให้ท่านรีบติดต่อยังทางธนาคารออมสินทั้งนี้ก็ก่อนที่จะเสียประวัติ เพื่อชะลอในการดำเนินคดีไม่ฟ้องไม่ยึดไม่ขายทอดตลาด แล้วก็ไม่ฟ้องล้มละลายด้วยนะคะ ซึ่งในส่วนของการช่วยเหลือดำเนินการค่ะ ภายในวันที่ 31 มีนาคม 2567 นี้เท่านั้น ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปตามค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชน คนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ วันนี้มีข่าวดีจากทางธนาคารออมสินมาแจ้งข้อมูลข่าวสารให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบ ใครที่เป็นหนี้ผ่อนไม่ไหวจากทางธนาคารออมสินทั้งหมดเลยนะคะ ทางธนาคารออมสินก็ชวนลูกหนี้ทุกกลุ่มค่ะ ให้รีบเข้ามาใช้สิทธิ์ในการแก้หนี้นะคะ ซึ่งภายในวันที่ 31 มีนาคม 2567 นี้เท่านั้น ซึ่งทางธนาคารออมสินมีการออกมาตรการในการแก้หนี้ทุกกลุ่ม รับคำปรึกษาให้แล้ววันนี้พร้อมกับขยายมาตรการไม่ฟ้องไม่ยึดไม่ยึดทรัพย์ ไม่ขายทอดตลาดไม่ฟ้องล้มละลายนะคะ ถึงสิ้นปี 67 เลยค่ะ หรือว่าถึงสิ้นปี 2567 เลยนี้เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระของลูกหนี้ แล้วก็ช่วยไม่ให้ลูกหนี้เสียเครดิตทางการเงินในระยะยาว ซึ่งทางธนาคารออมสินเตรียมแผนที่จะช่วยเหลือนะคะ ในส่วนของการช่วยเหลือทั้งในเรื่องของการพักชำระหนี้เป็นรายบุคคล พักชำระเงินต้น แล้วก็จ่ายดอกเบี้ยเต็มจำนวนหรือว่าจ่ายบางส่วนนะคะ หรือว่าเป็นไปตามแผนชำระหนี้ที่ทางธนาคารได้มีการอนุมัติไว้ ก็ฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนใครที่เป็นหนี้ในส่วนของทางธนาคารออมสินที่ผ่อนไม่ไหวทั้งหมดตอนนี้มีมาตรการสี่ไม่ออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน เพื่อชะลอการดำเนินคดีไม่ฟ้องไม่ยึดทรัพย์ไม่ขายทอดตลาดไม่ฟ้องล้มละลาย ซึ่งขยายจากเดิมนะคะในปี 2566 เป็นการเข้าร่วมโครงการในวันที่ 31 มีนาคม 2567 นี้ เพื่อให้ลูกหนี้สามารถเข้าร่วมโครงการแก้หนี้กับทางธนาคารข้างต้นได้ค่ะ ใครที่สนใจสอบถามรายละเอียดที่เบอร์โทรศัพท์ 1115 ได้ หรือจะเป็น Facebook ของ GSB Society ของทางธนาคารออมสิน หรือติดต่อไปที่ทางธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศได้ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ